สวัสดีครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับสำหรับตัว MT5 นะครับ ซึ่งจะเป็นบิวใหม่นะครับ อันนี้เป็นบิวล่าสุดก็คือ จะเป็นบิวที่ 3020 นะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าหน้าตามจะเปลี่ยนนะครับ นิดหน่อย ตรงด้านบนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเดิมเทียบกัน ตัวนี้ผมยังไม่เห็นมันอัปเดตในพวกโบรกทั่วไปเนี่ย แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงมานะครับ เพราะว่าโบรกที่ใช้อยู่ทั่วไปเนี่ยบิวมันจะไม่ได้ตามต้นฉบับทันทีนะครับ อันนี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ของตัว MetaQuotes เขานะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตานะครับ มารีวิวว่าเขาทำอะไรนะ ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตมันก็คงเปลี่ยนนะซึ่งจริงๆก็มันก็เหมือนเดิมนะ หน้าตามันก็อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยจากกราฟขึ้นลงลูกศรแทนที่มันชี้ตรงๆมันก็ชี้เฉียงๆนะครับ ส่วนการทำงานของ EA เนี่ยก็จะมีหน้าตาเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับสมัยก่อนเราก็จะใช้เป็นตัวคนใส่หมวกนะครับ ที่เป็นลูกศรสีเขียว อันนี้ก็คือจะเป็นหมวกละหมวกเพียวๆละ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราปิดมันไป มันก็จะเป็นสีเทา ก็คือตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน ถ้าสีน้ำเงินเนี่ยแสดงว่าเทรดได้นะครับ ก็จะคนหน้าตาต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันนะ ก็มีการเปลี่ยน GUI อะไรเล็กน้อย ส่วนการใช้งาน EA ก็เหมือนเดิมนะครับ มันเปลี่ยนแค่กรอบนะ EA มันก็ยังทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีปัญหากระทบอะไรกับตัวการทำงาน EA นะครับ ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะไปลองโหลดเล่นดูนะครับ มันก็จะมีหน้าตาปุ่มเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าผมดูแล้วฟังก์ชันอะไรมันก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะ แล้วก็ส่วนตัวผมอะยังไม่เห็นตัวไฟล์ที่รีวิวนะครับ ที่ทางการเขาทำนะ ก็เลยยังไม่ได้อ่านดูตัว log นะครับ ว่าไอตัวบิวเนี้ยมันได้ความสามารถอะไรมาเพิ่มนะ ซึ่งก็เดี๋ยวถ้าเขามีการอัปเดตแบบเป็นทางการอีกทีนะ ว่าสำหรับบิวเนี้ยที่เขาเปลี่ยน GUI ใหม่ หน้าตาเปลี่ยนเล็กน้อยตรงด้านบนไอคอน toolbar ด้านบน แล้วก็ตรงพวกลูกศรเนี่ยมันมีอะไรหน้าตาใหม่ๆมาบ้างนะครับ แล้วมีฟังก์ชันอะไรใหม่ๆมาบ้าง เดี๋ยวผมจะอัปเดตเพิ่มให้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ใช้ตัว EA ใน MT5 อยู่ แล้ววันดีคืนดีหน้าตาปุ่มมันเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องตกใจ EA ยังทำงานเหมือนเดิม ผมก็ใช้ได้ปกติทั่วไปนะครับ